วันนี้นะคะเราจะมาทำเครื่องเคียงเกาหลีนะคะ เหมือนพะโล้บ้านเราค่ะ แล้วก็ใส่ไก่ด้วยวันนี้ได้ไก่ลดราคามา วัตถุดิบเราก็มีแค่ พริกไทยกับผงอะไรไม่รู้กลิ่นมันพอจะทำพะโล้ได้ก็เลยเอามาดัดแปลงนะคะ อันดับแรกเราก็ต้มน้ำ แล้วก็ ต้มไข่ลงไปก่อนนะคะโอ้ย ไข่แตก แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะให้ไข่สุกนะคะเราค่อยมาทำวิธีทำต่อไป วิธีทำนะคะเราก็ใส่ พริกไทยเม็ดลงไปค่ะ กับผงที่มันคล้ายๆพะโล้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย วิธีทำก็จะคล้ายๆพะโล้บ้านเราอะเนาะ อันนี้เขาก็ไม่ได้บอกหรอกค่ะแต่ว่าก็มาดัดแปลงเอา แล้วก็จะมาคั่วให้หอม คั่วให้มันหอมนะคะแต่อย่าไหม้ ไม่งั้นมันจะขมค่ะ ไก่นะคะเราก็มาล้างสักหนึ่งรอบนะคะเพื่อที่จะดับกลิ่นคาวของไก่ค่ะ พอคั่วได้ประมาณนี้นะคะเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ผัดค่ะ ผัดให้มันพอมีกลิ่นหอมนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ค่อยเติมน้ำซุปลงไปแล้วก็ ตุ๋นต้มต่อประมาณ 45 นาทีค่ะหรือว่าจนกว่าไก่นะคะมันจะเปื่อยนุ่มตามที่เราชอบเลยค่ะ นี่ แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ เอาให้พอท่วมไก่นะคะ แล้วก็อยากให้ไก่มันเปื่อยเร็วๆเนาะแล้วก็ใช้วิธีไทยๆก็เอาช้อนลงไป อย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ แล้วนะคะถ้าใครชอบไข่ก็ใส่ไข่ต้มลงไปด้วยนะคะพอดีนี้ทำให้ลูกชายกินเนาะก็ใส่ไปสัก3 ฟองแล้วกัน โอเคแล้วก็ต้มต่อไปเลยค่ะ